ประชาธิปัตย์ท้าสู้สนามกรุงเทพมหานครกลายเป็นหัวใจของความสนุกสนานและความสามารถในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในพื้นที่กรุงเทพวันที่ 10 พฤศจิกายน 2568 คุณสกลธี ภัททิยกุล รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ ปชป.ผู้รักษาพื้นที่กรุงเทพมหานคร ชวนมากลุ่มคนรุ่นใหม่ จากหลากหลายสาขาอาชีพเข้าพบนายอภิสิทธิ์ เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคและนายชวนอดีตหัวหน้าพรรคเพื่อแสดงความจำนงในการลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในพื้นที่กรุงเทพ นายสกลธีผู้มีความรู้สึกตื่นเต้นกับความหลากหลายของกลุ่มคนรุ่นใหม่ พร้อมกับความสามารถในการเป็นผู้นำและการสร้างความสำเร็จในการเริ่มธุรกิจประกอบด้วยผู้มีประสบการณ์ในการดำเนินงานของข้าราชการผู้ที่เป็นนักธุรกิจผู้ที่เป็นเจ้าของธุรกิจ SME และอาจารย์จากมหาวิทยาลัยชื่อดังพร้อมกับความเชื่อมั่นในอุดมการณ์ของพรรค จึงเป็นความสามารถที่ดีที่จะนำกลุ่มคนรุ่นใหม่นี้เข้าพบกับความสำคัญของการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในพื้นที่กรุงเทพ นายสกลธีอธิบายว่ากลุ่มคนรุ่นใหม่นี้มีความสามารถในการศึกษาและการเรียนรู้ที่สูงพร้อมกับความสามารถในการนำความรู้และประสบการณ์มาใช้ในการสร้างความสำเร็จในการเริ่มธุรกิจพร้อมกับความสามารถในการดำเนินงานที่สูงพร้อมกับความสามารถในการนำความรู้และประสบการณ์มาใช้ในการสร้างความสำเร็จในการงอเรือนในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในพื้นที่กรุงเทพ